สวัสดีครับ เอฟ ซี ของอู่ช่างดอนเซอร์วิสปากช่องครับ วันนี้เราจะมาดู กันกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แบบถอดอ่างล้างสมองครับรถ เอเวอเรสต์ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เอเวอเรสต์ปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย ก็เป็นเกียร์อีกประเภทหนึ่งครับเป็น ในระบบเกียร์ห้า speed เป็นของ เป็นของเกียร์ ห้า อาร์ ห้าสิบห้า ครับในตัวของ เอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์อีกอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นเกียร์ปราบเซียนคือเราจะถอดออกมา เปลี่ยนน้ำมันเกียร์แต่ที่สำคัญเราจะต้อง อถอดสมองออกมาล้างดูน้ำมันดูคราบนะครับอันนี้นานกันไม่ได้เปลี่ยนสักทีเดี๋ยวเราจะทำการ เดี๋ยวเราจะทำการถอดสมองออกมาเพื่อทำการล้าง ล้างทำความสะอาดภายในนะครับ ใช้ตัวเกียร์ของ ห้า อาร์ ห้าสิบห้า เนี่ยครับเป็นของ เอเวอเรสต์เนี่ยเป็นเกียร์อีกตัวหนึ่งที่ทุกคน ทำแล้วเนี่ยมักจะมีปัญหากัน ในการ flushing flushing ทุกครั้ง ถ้าเป็น กิโลไม่มากนะมันจะทำการทำได้ดีแต่ถ้าเลขกิโลสูงๆมามันจะเริ่มมีปัญหา ในการ flushing มันจะเริ่มมีปัญหาในการทำ พวกเศษสิ่งสกปรกมักจะเข้าไปตันภายในนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะทำการถอดออกให้ดูนะครับ วางนี้ อันนึงอ่ะ อ่า ตอนนี้ถอดสมองก่อนนะครับตัวสีดำ นี่ก็คือสมอง อ่ามาแล้วครับอันนี้เป็นชุดสมองนะครับ อ่ะเอาออกมาเนี่ย อ่า อันนี้ อ่า เออ จะไหน อ่าไปออกลมลงนี้ โอเค ออกเลย จับตรงกลาง อ่าค่อยๆวางลง ปึ๊บ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ถอดลงมาแล้วดูสภาพภายใน อ่าเหมือนกับอ่าเขาวงกตเลยนะครับเราถอดมาแล้ว ลักษณะของตัว อ่าสมองที่เราออกมา รุ่นนี้มันจะมีมากกว่าของ หก อาร์ แปดสิบ ของ สองจุดสอง นะครับ ตัวนี้เป็น สามจุดศูนย์ ใน Everest ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ อันนี้ที่เราออกมาเป็นชิ้นส่วนแล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่รื้อทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมที่เราเห็นนั่นก็คือเศษสิ่งสกปรกของ ของเกียร์นะครับภายในจะมีเศษเศษเหล็กอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวเรา จะทำการรื้อดูเราจะได้ดูครับว่าเรารื้อออกมาแล้วจะเป็นยังไง หนึ่งสอง เดี๋ยวเราดูตรวจสอบดูก่อนนะครับว่า ติดไหมตรงนี้ ถ้าอย่างนี้เราไม่ต้องไปถอดนะครับให้มันดีดตัวเองได้อย่างนี้ก็ถือว่า ยังใช้ได้อยู่แต่ล้างให้ความสะอาดอย่างเดียวพอ อย่างนี้นะครับ อ่าตอนนี้นะนี่ถือว่ายังใช้ได้อยู่ไม่ไม่สกปรกเท่าไหร่ มีนิดหน่อยเดี๋ยวอ่า เราทำการล้างความสะอาดภายนอกพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูตอนประกอบทีนะครับ อ่ะทีนี้หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้เวลาแล้วนะครับว่าเราจะประกอบ ชิ้นส่วนกลับคืนเพื่อที่จะเอากลับคืนไปไว้ ในตัวรถเหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าไปในตัวรถนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับอ่าอันนี้คือการเติมน้ำมันเกียร์นะครับเครื่องนี้ สร้างเองอ่ามีเครื่องเดียวในประเทศไทยไม่เหมือนใคร ตัว ห้า อาร์ ห้า เราต้องเติมเข้าข้างล่าง ติดเครื่องเติม อืม เสร็จแล้วยัง อ่าเติมเสร็จแล้วล้นตัด อ่านะครับนี่คืออ่าคือขั้นตอนสุดท้ายในการเติมน้ำมันเกียร์ต้อง ต้องติดเครื่องและเติมนะครับ อย่าลืมเวลาเติมน้ำมันจะต้องติดเครื่องเติมวัดให้ล้นออกก่อนแล้วค่อย แล้วค่อยปิดนะครับ เสร็จ เรียบร้อย นอกนั้นเราจะต้องได้ไปลองขับดูก่อน reset เกียร์โดยการขับโดยใช้ manual และ auto ครับ